บ้านทอนเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ติดชายทะเล ห่างจากตัวจังหวัดนราธิวาสประมาณ สิบหก กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านชาวไทยมุสลิมที่มีอาชีพทำการประมงเป็นหลัก ในเวลาว่างทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะประดิษฐ์ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น การทำเรือกอและเรือกอและจำลอง การประดิษฐ์ลวดลายบนลำเรือกอและเป็นงานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างลายมาลายู ลายชวา และลายไทย นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์จากกระจูดและใบปาหนันเป็นของฝากของที่ระลึกได้เป็นอย่างดี นับเป็นสัญลักษณ์ของบ้านทอนและเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดนราธิวาส เมื่อพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จแปรพระราชฐานประทับที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ ได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ห่างไกลในจังหวัดนราธิวาส ทรงมีพระราชดำริว่าเส้นทางบ้านทอนมายังอำเภอบาเจาะควรปรับปรุงให้สามารถเดินทางติดต่อไปมาหากันได้สะดวก และให้สามารถใช้เป็นเส้นทางลัดไปยังจังหวัดปัตตานี โดยผ่านทางหลวงหมายเลข สี่สิบสอง ที่อำเภอบาเจาะ ไม่ต้องอ้อมไกลไปเข้าตัวเมืองนราธิวาส ซึ่งจะลดระยะทางได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตร กรมทางหลวงได้น้อมรับพระราชดำริมาดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ต่อมาได้ปรับปรุงเป็นทางหลวงหมายเลข สี่หนึ่งห้าห้า สายบ้านทอน อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส ระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ปัจจุบันนี้การคมนาคมขนส่งมายังบ้านทอนสะดวกรวดเร็วทั้งทางบกและทางอากาศ โดยได้มีการก่อสร้างสนามบินจังหวัดนราธิวาสที่บ้านทอน
ทางหลวงสายนี้นับว่ามีประโยชน์แก่ ชาวบ้านและผู้ใช้เส้นทางเป็นอย่างสูงฮะ ราษฎรแถวทางสายบุรีหรือเสาะและอำเภอใกล้เคียงต่างๆบางครั้งก็ยะลาปัตตานีก็มาใช้สนามบินพาณิชย์ที่นี่ด้วยด้วยเหมือนกัน